สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสินชัยต่อตั้งนะครับ ผมจะมาฝึกขายพลอยครับพอดีผมเห็นพ่อแม่เขาเหนื่อยนะครับ ผมก็เลยมาแบ่งเบาภาระของพ่อแม่เขาหน่อยครับ ผมก็เลยมาฝึกขายพลอยกับ อาจารย์ชวลิตครับ
เพื่อจะได้ผลเพื่อจะได้เงิน
ผม ว่าจะเอาเงินไปให้พ่อแม่เขาใช้ด้วยครับ ดีกว่าผมไปเล่นเกมครับ ผมไปเล่นเกมผมไม่ได้อะไรเลยครับ ผมได้แต่เสียเงิน ผมได้แต่ให้เงินเขา ทีนี้ผมมาหาเงินมั่งครับ
พูดไป เชิญชวน
ขอเชิญชวนทุกท่านมาซื้อพลอยแท้นะครับ พลอยแท้ที่นี่นะครับ ที่สถานธรรมหงอี้นะครับ
นี่ก็ว่าไป
ขอเชิญนะครับ
ตัวอย่างประจำ
นี่นะครับพลอยนะครับ ที่ผมจะเอามาแนะนำเสนอนะครับ
ตัวอย่างพลอยจันทร์ พลอยจันทร์แท้พลอยแดงจันทร์แท้
นี่ครับพลอยแดงจันแท้นะครับ
แบ่งขาย
แบ่งขายได้ครับ
แท้ๆเลย แท้ๆเลยนะ พลอยจันทร์แท้ๆเลย
พลอยจันแท้ๆเลยนะครับ
บอกเล็บ ที่มาแหล่งที่มาพูดแล้วจะตกใจ แหล่งที่มาพูดแล้วจะผมบอกแล้วจะตกใจผมเอามาจากไหน
ถ้าผมบอกที่มาไปเดี๋ยว คนที่กำลังชมจะตกใจนะครับ เพราะมีที่มานะครับ
มี คนเก็บเอาไว้
เขามีคนเก็บเอาไว้นะครับ
มาก เก็บไว้มาก
เก็บเอาไว้มากเลยนะครับเก็บไว้เป็นถังเลยนะครับ
ของแท้
แล้วก็เอามาขายครับ เอามาเจีย
พูดไป
ขอเชิญนะครับ
ชื่อ
นี่นะครับพลอยที่ให้ ดูไปเมื่อกี้นะครับ เป็นพลอยจันทร์แท้ๆเลยนะครับ
ต่อเบอร์
ถ้าใครอยาก ได้ก็ติดต่อมาเบอร์ 0895261797 นะครับ ใครที่อยากได้พลอยก็เชิญ โทรผ่าน เบอร์นี้นะครับ ขอเชิญนะครับ
ผมเป็นนายหน้าขายพลอย ผมเป็น ผู้ติดต่อ
ผมเป็นผู้ติดต่อขายพลอยนะครับ ถ้าใครอยากได้พลอยก็ติดต่อได้เลยนะครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0895261797 นะครับ ขอบคุณครับ